วันนี้บอสให้น้ำมันมาครึ่งถัง
ครึ่งถังนะ
พิสูจน์กันไปเลย ครึ่งถังเราจะไปที่ไหนไอ้
ไปที่จังหวัดกาญจน
นะจ๊ะบุรี
บุรี
ช่วงล่างหนึ่งสิ่งเลยที่เห็นนะ
อ่ะ
ช่วงล่าง แน่นมาก
แล้วเขาก็โชว์ตลอดเลยนะว่าน้ำมันกำลังไหลเวียน
ใช่ เนี่ยอย่างตอนนี้กำลังทำงานร่วมกันเห็นไหมมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์เนี่ยกำลังไปด้วยกัน
อ่ะพี่ไม้ลูกค้าไอซ์แฟนคลับชาว TikTok ของไอซ์ด้วยบอกว่าพีอูดเนี่ยปีก็เก่า
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วแบตเตอรี่อ่ะมันจะใช้งานได้จริงเหรอมันประหยัดจริงๆเหรอ
ต้องพิสูจน์
มันใช้เครื่องยนต์จริงหรือมันใช้เครื่องยนต์อย่างเดียวหรือเปล่า
เครื่องดับอีกแล้วรถเป็นไรเครื่องดับอีกแล้ว
อันนี้ รถเป็นไฮบริดไง
ไฮบริด
อ่ะ
ชาร์จไฟอยู่ชาร์จไฟอยู่
ชาร์จไฟอยู่ก็สำหรับคนที่ยังไม่เชื่อยังไม่มั่นใจดีกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเอา Toyota Prius คันนี้
เจ้าพีอูดอายุ10 ปีที่หลายคนแบบบูลลี่น้องเนี่ย
บูลลี่น้อง
แบบไฮบริดยุคเก่า มันจะขับได้เหรอ
อ่ะใช่
มันจะประหยัดจริงเหรอ
ใช่
วันนี้บอสให้น้ำมันมาครึ่งถัง
ครึ่งถังนะ
พิสูจน์กันไปเลย ครึ่งถังเราจะไปที่ไหนไอ้
ไปที่จังหวัดกาญจน
นะจ๊ะบุร
บุรีแบบปุ๊บปรับทัวร์มากวันนี้
ี คือไม่ได้วางแผนอะไรเลย
ไม่ได้วางแผนอะไรเลย
อยู่ดีอยากไปปั๊บไปเลย
ไปเลยเพราะว่าคิดแบบ ก็เห็นคอมเมนต์มา
เห็นมันเดือดมันเดือด
มันเดือดมันเดือด
เห็นคนไม่รู้เดือดก็เลยต้องขออนุญาตบอสหน่อย
ไปดีกว่า
อยากจะพิสูจน์จังเลย
เดี๋ยวให้ดูน้ำมันนิดนึงว่าน้ำมันครึ่งถังจริงไหมมาดูนี่
มา
อ่ะลองดูที่เกณฑ์น้ำมันนะ ครึ่งถังนะ
ไม่โกงนะ
ไม่โกงนะ แล้วจะไม่เติมด้วย
ไม่เติมด้วย
เดี๋ยวรู้กันเลย
เดี๋ยวรอชมนะครับ
รอชมเราต้องเอาสติกเกอร์มาปิดอะไรฝาถังไหม
เดี๋ยวเอาแล็กซีนมาปิดฝาถังไว้แล้ว
หยิบแล็กซีนให้หน่อย
ขอแล็กซีนหน่อยขอสติ๊กเกอร์อะไรก็ได้มาปิดฝาถังหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อ
เดี๋ยวไม่เชื่อเอาให้รู้กันไปเลยนะ
โอ้โห ลดราคาเท่าไหร่นะ3เท่าไหร่359นะ
3 359ใช่
359
รถปี2011
ไฮบริด
อ่
359,000 บาทป้ายแดง1,100,000 1,200,000 1,200,000มั้งตัวนี้ป้ายแดงโอ้โห
ล้านสองนะ แล้วก็หลายคนกลัวแบตเตอรี่มันเสื่อมแล้วใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเอาเดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวลองเดี๋ยวรู้ ถ้าเกิดแบตมันเสื่อมมันจะกินน้ำมันกว่าเดิม
ใช่แต่ถ้าแบตไม่เสื่อมเนี่ยก็คือ
แล้วเดี๋ยวดูว่าไปกับการเนี่ยก็4 ชั่วโมงไปกับ
รวมไปกับ4 ชั่วโมง
one day trip เลยวันนี้ไปกินข้าว
ไปกินข้าวกัน
ไม่มีอะไรครับนอนๆอย่าไปกินข้าวต่างจังหวัด <laughs>
<laughs> นี่เอามาแล้ว
มาแล้ว ไป ปิดเลยฝั่งนู้นไปมา
ไปปิดเลยไปดูนู่น
นี่นะไม่เติมนะ ไม่เติม
ปิดอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยพอไหมไม่พอ
เป็นรูปบวกอย่างนี้เลย
นี่ไม่เติม เราจะไม่เติมนะ
พอแล้ว
พอไหม
พอแล้ว
อีกหน่อยนึงอ่ะเนี่ย
<laughs> อีกหน่อยนะ
เนี่ย เราจะไม่เติมนะครับแล้วอันนี้เราทิ้งเลย
โยนเลย
โยนเลยไป
โยนทิ้งไปเลย
โยนทิ้งเลย
ไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช่แล้วเราจะไม่เติมแล้ว
ปิดไว้แบบนี้
นี่นะ ไม่เติมน้ำมันเลยนะครับ ไปกับกาญจนบุรี
อ่ะดูกัน
มาดูกัน
ว่า จะกินข้าวลิงไหมจะต้องไปเดินนั่งเข็นรถไหมอ่ะ
<laughs> ว่ารถอายุ10 กว่าปีเนี่ย
อ่ะ
มันเจ๋งไหมมันเฟี้ยวไหม
มันเจ๋งไหม เขาเคลมในเลขไมล์เขาเคลมเอ้ยไม่ใช่
เขาเคลม
ในอะไรแรงอะแรงมันเขียนว่าเท่าไหร่
ใน เขาตอนนี้มันอยู่ประมาณ300 กว่า
300 กว่า
เดี๋ยวมาดู
ไปกลับนี่ประมาณ200 กว่า
200 กว่าแต่มันขึ้นอยู่กับการเหยียบของเราด้วยแต่เดี๋ยวมาดูว่าเราพี่จะขับแบบไหมอ่ะ
แบบพี่ไม้แบบ
เดี๋ยวจะขับแบบไหมอ่ะ
สไตล์ชีวิตประจำวันเลย
แบบไหมอ่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วยตอนขับดูเข็มหน้าปัดไปเลยว่ามัน
<laughs>
ถึงไหนนะ
เดี๋ยวดูว่าน้องจะรอดไหม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันไป
ไปเดินทางกันเลย
สามารถเข้าไปดูแฟนเพจ Facebook ของเราได้ที่รถมือสองฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์ร้านของเรามีรถสวยๆเข้ามาใหม่ทุกวันเข้ามาเลือกชมกันก่อนได้นะคะ
แล้ว
เริ่มเดินทางกันละไป เราไปขึ้นทางด่วนดีกว่าเนาะ
ทางด่วน แล้วเรามีเงินสดไหมพี่ไหม
เออว่ะเฮ้ยกูลืม
ขอเงินสดหน่อย
Easy Pass
นี่ของมี20
มีไหม
บาทอ่ะ
รวม20 บาท20
20ค่าทางด่วน
อ่ะ
พี่ไหม 20
20 ด่านแรกได้แล้ว40
พี่มา
ไอ้เฮ้ยไอ้มีอยู่
บาท แล้วด่านต่อไปล่ะ
20 30 40 50ตากล้องมีไหมตากล้อง
ไปเลย
แต่กล้องมีไหม
ตากล้องมีไหม
อุ้ยแต่กล้องมี100เลย
มี รอด
ถึงแล้ว
โอเค
แต่กลับได้เปล่าวะได้อยู่น่าจะได้อยู่
รอดแล้ว
ไป
สายประหยัดเลยนะน้ำมันก็จะไม่เติมค่าทางด่วนก็เอามาหากันอีก
สายประหยัด ไม่ อันนี้ไม่ได้ประหยัดอันนี้เรียกจน
ปุบปับทัวร์ก็จะอย่างนี้แหละเอาไป
ไป น้ำมันครึ่งถังของเรา
อ่ะ ที่จากที่ขับมาพี่ไม้นี่รู้สึกว่าจะขับสไตล์ตัวเองอยู่แล้ว120ต้องมียืนพื้น
เนี่ย ต้องมียืนพื้นนะ
<laughs> น้ำมันเราจะถึงไหมเนี่ย
คือ ช่วงล่างหนึ่งสิ่งเลยที่เห็นนะ
อ่ะ
ช่วงล่าง แน่นมาก
ถือว่าโอเคเลยเข้า
แน่นหู
โค้งนี่คือแบบ
เนี่ย
ฟิตปัง
ช่วงล่างคือแน่นมากแม่ ช่วงล่างดี
แล้วเขาก็โชว์ตลอดเลยนะว่าน้ำมันกำลังไหลเวียน
ใช่ เนี่ยอย่างตอนนี้กำลังทำงานร่วมกันเห็นไหมมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์เนี่ยกำลังไปด้วยกัน
กำลังทำงานร่วมกัน
แต่ข้อเสียรถคันนี้คืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
แอบขับเร็วไม่ได้
อ๋อ
รู้กันทั้งรถเลย
ใช่มันเห็นตัวเลขเลยมันเห็นตรงนี้เลย
ใช่ตัวเลขมันใหญ่มองเห็นทั้งรถเลยอ่ะ
เห็นหมดเลยเหรียญ103แล้วเอาละ
เดี๋ยวอุ้ยลืมตัว
ลืมตัวว่าซ่า
แต่หน้าจอนี้ฉลาดมันเปลี่ยนได้เยอะนะนี่จะดูข้อมูลอะไรไหมเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
มีหนึ่งสิ่งไหม ปุ่มพวงมาลัยเนี่ยแค่นิ้วเราแตะนิดเดียวยังไม่ได้กดนะแค่วางเฉยๆมันจะขึ้นด้วยดูนะพี่ยังไม่ได้กดนะ
อ่ะฮะ
เนี่ย
อ๋อ
เหมือนมันรู้ว่าเราจะกดอะเห็นไหมเนี่ยยังไม่ได้กดนะเนี่ย
เออฉลาดฉลาด
ฉลาด รถซีดีตัวนี้ใส่ได้6แผ่น
หกแผ่นด้วย
โอ้จุใจ
จุเลย
อย่างคันนี้
ฟังบลูทูธไม่ได้ต้องเอาเป็นแผ่นซีดีมาเลย
นี่เพลงอะไรเนี่ย ร้องไห้
คันนี้ เอาแผ่นซีดีออกมาไอ้ขับรถไปถ่ายรูปไอ้กะอันขับรถไปถ่ายรูปใช่ไหม กลับร้านมาคือแบบเศร้าเลยอ่ะ จิตใจห่อเหี่ยวเลยแม่งเศร้าทั้ง50เพลงอ่ะ
ไม่ไหว
แต่ดีนะมีที่วางของด้วยไอ้ใส่ไม้ไว้
อ่า
ถือว่าโอเค
ก็ถือว่าครบครัน
ที่วางของก็เยอะนี่ด้านล่างก็มีที่วางอีกเราก็ชาร์จไม้ได้อยู่ข้างล่างตรงนี้ก็ใส่เงินของเรานะ
อืม เนี่ยใส่เฮ้ยวางแก้วน้ำได้สองนี่เองถ้าไม่พอก็เลื่อนมาวางตรงนี้ได้อีกนี่
มาเช่าน้ำได้ ตอนนี้ก็ไว้วางแขน
อ่า
ชิวๆตำแหน่งพอดีแล้วนั่งสบายด้วย
เฮ้ยตำแหน่งมันพอดีนะ พอดีนะใช่
ข้างหลังนั่งสบายไหม
ข้างหลังเป็นไงบ้างน้องฟ้อง
อึดอัดไหม ไม่อึดอัด
อืม
ไป
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กาญจนบุรี
เดินทางต่อ กาญจนบุรี
เรามา test สมรรถนะตอนนี้เราเอาแบบ feel ใช้งานในชีวิตจริง ขึ้นทางด่วนเนี่ยมันเป็นยังไง
ประจำวันอยู่แล้ว
เสียงลมก็ไม่ได้ดังนะ
ไม่ได้ดังไม่ได้ดัง
เสียงลมถือว่าเงียบเลยนะถ้าเทียบกันนะ
เสียงห้องเครื่องยนต์เรายังไม่ได้ยินเลยตอนนี้
<laughs> ใช่ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราไปกาญจนบุรีมันไหวไหมเพราะมันจะมีจังหวะขึ้นเขานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อ ต้องดูต้องดู
มอเตอร์ไฟฟ้ามันจะไหวไหมนะโอเคไปดูกัน
ไป
La, la, Hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, la, Hamdulillah. Ma, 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 period.
นะ
อ่ะ
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วครับ
ครับแล้วเราอยู่ในช่วงอะไรไอ้
ช่วงของเราก็คือ กูว่าแล้วมึงต้องขับนะครับ
กูว่าแล้วมึงต้องขับ มาที่กาญ
กาญจนะนะจ๊ะบุรี
จนบุรี
กูว่าแล้วมึงต้องขับมาที่กาญจนบุรี
มาถึงอย่างสวัสดิภาพปลอดภัยนะฮะเมื่อกี้นี้จะเล่าให้ฟังว่ามีจังหวะรถตัดหน้า
อ่า ปลอดภัย โอ้โห
โหมีจังหวะรถตัดหน้าเราเบรกไปปั๊บนิ่งกิ๊บรถไม่มีสะบัดนะฮะ
ใช่
ต้องบอกกันอย่างนี้เลย
ABS ขึ้นโชว์ตึ๊ดๆๆเลยนี่
<laughs> นี่ปลอดภัยปลอดภัยหายห่วง
ปลอดภัยไร้ริ้วรอย
ทุกชีวิตปลอดภัยในพีอุส
อ่า
<laughs> นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยไปสัมภาษณ์ผู้สนับสนุนของเราหน่อย
ไป อ่า อ่า
วันนี้เรามีสปอนเซอร์นะครับ
ไป
รายการเรามีสปอนเซอร์จากนี่เลยนะครับ รถบ้านคุณน้อย <laughs>
อ่า
นี่
ต้องใส่ใช่ปะ
ไม่ถือก็ได้พี่
ถูกด้านไหมเนี่ย
วันนี้เรามาทำอะไรกัน พี่น้อยวันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้ก็มา test รถ
test รถโอ้โห
test รถเลยกับ
พีอูสนะ
Toyota Prius นะคะ จากกรุงเทพมาถึงกาญจนบุรี กี่กิโลนะพี่ไม้
ไปกลับก็200กว่าโล
ว้าว 200 กว่าโลรอดูท้ายคลิปว่าจะใช้น้ำมันไปทั้งหมดกี่ลิตรกัน
ไปกลับ200กว่าโล รอดูท้ายคลิป ใช่เพราะว่า challenge เรารอบนี้พี่น้อยน้ำมันครึ่งถังไม่เติม
ห้ามมีบิลมานะ
ไม่มีบิล คือถ้าเติมจ่ายเอง
แล้วเติมจ่ายเอง แต่ลองดู ค่ะสำหรับ Toyota Prius จากกรุงเทพมาถึงกาญจนบุรีไปกลับจะใช้น้ำมันทั้งหมดกี่กิโลความประหยัดของเขาเนาะ
โอ้โห น่า จ้า
รอ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารกันนะอุ้ยสีขวดอะไรเนี่ย โอเค
น้ำโออิชิ
โอเคครับไปเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีท้ายคลิปแล้วกันเนาะไอ้ มา
ใช่ครับ ไป เดี๋ยวพบเกี่ยวกินข้าวก่อนตอนนี้หิวแล้ว
หิวแล้ว
หิวแล้วมากๆหิวทุกอย่างเลยตอนนี้
ไม่ไหวแล้ว หิวข้าว <laughs> โอเคไป
La, Hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, La, Hamdulillah. Ma, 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 period.
อ่ะ
อิ่ม
อิ่ม
<laughs> อิ่มแน่นเลย
อิ่มแน่นเลย
ครับราชากบทอด
อ่ะแต่
สั่งกบไปทั้งหมด6 จาน
โอ้โห กินกันเยอะกินกันเยอะแต่เหมือน
มันไม่ได้จบแค่นี้
เอาเป็นว่าน้ำมันเราจะพอไหมเพราะเราต้องไปต่อ
คือ ใช้คำว่ามันเหลือเฟือเราไปต่อดีกว่า
เราจะไปต่อกัน
<laughs> เราไปต่อ
จะไปที่ไหนต่อเนี่ย
เราจะไปกันที่คีรีธารา
คีรีธารา
ซึ่งไม่ใช่ร้านอาหาร
ไม่ใช่ร้านอาหารเป็นร้านอะไร
ร้านอาหารละมั้งเกือบจะอาหาร
เอาเป็นร้านอาหารดีกว่า
เอาเป็นว่าเป็นร้านอาหาร
มันควรเป็นร้านอาหารเพราะเรามากินอาหารอย่างเดียว
ลิ้นพันกันแล้วลิ้นพันกันแล้ว
<laughs> เราจะได้ทดสอบสมรรถนะด้วย
จะได้รู้ไปเลยว่าเฮ้ยมากินข้าวแล้วกลับเหรอไม่เดี๋ยวไปต่ออีก
ไม่ ไปต่ออีก
เดี๋ยวดูว่าน้ำมันมันจะพอกลับกรุงเทพไหม
อ่ะ
ถ้าไม่พอตรงไหนไม่เติม
ไม่เติม
โทรเรียกรถสไลด์อย่างเดียว
รอดู
<laughs> ไปดูฝาถังมาดูฝาถัง
นะมาดูฝาถังเผื่อไม่มีคนเชื่อก็ปิดเหมือนเดิมอะครับและ
ตำแหน่งเดิมนะฮะ
สติกเกอร์เราก็ไม่ได้ดันไม่ได้เอามาด้วย
ใช่ คือถ้าย้อนคลิปไปจะเห็นเลยว่าแบบนี้
เราโยนทิ้งไปแล้ว
นะเราโยนไอ้เทปนี่ไปแล้วโยนไปปั๊บมีคนวิ่งไปเก็บ <laughs> แต่ไม่ได้เติมจริงไม่ได้เติมจริง
หายไปไหนไม่รู้ อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปที่ร้านต่อ
ไปเดินทางดีกว่าฝนจะตกแล้ว
ไป ฝนลงละ
A few moments later.
เพื่อนอยู่คนนี้
สรุปพี่อุ๊ดประหยัดน้ำมันไหมครับ
ประหยัดมากครับ ยังไม่หมดเลยตอนนี้เหลือประมาณ3 ขีดมั้ง
อ่ะ
ยังอยู่ 3 ขีดอยู่เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอนาอนันต์ต่ออีก ฮะ
ทำงานในสัตว์ ยอดก็ไม่มีเหี้ย
สัญญาณโทรศัพท์เริ่มไม่ค่อยดีนะครับ ตูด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 
ดูเวลาก่อนตอนนี้พี่ไหม
สี่ทุ่มห้านาที
สี่ทุ่มห้า นาที
ร้านอาหารร้านที่สองเรา
เรายังอยู่กาญจนบุรีอยู่เลย
เรียบร้อย เราจะตรงนี้เรียกได้ว่ากลางเมืองเลยเพราะว่า
กลางเมืองอยู่ตรงสะพานเลย
สะพานอยู่ตรงนี้เองสะพานเขาเรียกสะพานอะไรวะไม่รู้แหละสะพานเขาอะ
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
สะพานที่ตายกันเยอะๆนั่นแหละ นะตอนนี้เราเดี๋ยวจะกลับละ
ไป จะกลับแล้วไปดูน้ำมันกันเหลือเท่าไหร่
ไปดู น้ำมันไปดูน้ำมัน
ฝาถังก็ยังไม่ถอดนะ
อันนี้ยังไม่ได้เติมนะไม่ได้เติมเลย ดูหน่อยน้ำมันเหลือเท่าไหร่ น้ำมันเหลืออยู่กี่ขีดวะนะ
3 ขีด
3 ขีด
โอเค
3 ขีดมา
ไป
จะกลับกรุงเทพกันด้วยน้ำมัน 3ขีด
เดี๋ยวเรา เดินทางกัน
โดยที่จะไม่เติมเลย
ดูตรงนี้ก็ได้มาดูตรงนี้ ยังไม่ได้แกะนะ
ฝาถัง
เดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วเพราะทุกคนไม่รอเราแล้วตอนนี้
ไปหมดแล้ว
<laughs> นี่ ยังไม่ได้แกะนะ
ไม่ได้แกะนะ
อยู่แบบเดิมนะ ฝนตกยังไม่หลุดด้วย
เดินทางประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครึ่ง
ไป
ใน GPS โอเคไปเจอกันบาย
ไปเสร็จแล้วก็เดินทางกลับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำมัน0 กิโล ยังไม่ถึงร้านเลยตอนนี้อยู่
วงสว่าง
แครายวงสว่างนนทบุรี ตรงไปแคราย อ่ะสู้ต่อ เอาให้ถึง ก็คิดอยู่เหมือนกัน
ถึงไหม
แต่มันก็ใกล้มากแล้วนะ
โอ้ยคนขับเหรอเหยียบอย่างกับจรวด
แบตเราก็ลดเอาลดเอา น้ำมันเราก็กระพริบเอากระพริบเอา แรงเหลือศูนย์แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวเองอีกอึดใจ อ่ะทุกคนสุดท้ายเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย รู้สึกภูมิใจมากมันตื่นเต้นมาตั้งนาน
ไม่แต่ว่าจริงๆมันถึง
จริง ๆ มันถึง
ใช่มันถึง
แต่เราลุ้นกันไง
ลุ้นไงเพราะ
เราตื่นเต้น
เตือนหมดเลยไง
เราไม่เคย มันเตือนศูนย์แรงก็เตือน
แต่ทำไมมัน
ไฟก็กระพริบ
ไม่ร้อนเลยวะ
ไม่ร้อนเพราะมันใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะไง
อ๋อ
ใช้น้ำมันเยอะ เอ้ยไม่ใช่ใช้มันใช้ไฟฟ้า มันใช้ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะ ก็ถ้าเฉลี่ยนะที่กดทิปไปก็ประมาณ 360 โลได้ 360 โลทุกคน น้ำมันครึ่งถังไปกลับก็ไม่ต้องเติม
แต่ก็อยากจะบอกว่าอย่าหาทำ
อย่าหาทำแบบนี้นะครับ อันนี้เราแค่ทดสอบให้ดูว่ามันถึงจริง ๆ มันใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนได้ปกติ แต่มันก็จะมีแบบหลอนๆ ก็อาจจะต้องขับช้าบ้างนะ
ต้องขอบคุณคน
ในบางช่วง ใช่
คนขับสู้ชีวิตมากเลย
แล้วก็สรุปโดยรวมพีอู๊ดขับโคตรดีเลย
ดีมากตอนมันมีช่วงหนึ่งที่เราเบรกกระทันหันเพราะว่ารถตัดหน้า
เออ
ไม่สะบัดเลย
ไม่สะบัดเลย รถนิ่งมาก ช่วงล่างดี firm แล้วก็ภายในนั่งสบาย
สบายมาก
นั่งกันไป 4 คน นั่งหลังสบายเลยไม่เมื่อยด้วย
ใช่เพราะนั่งแกว่ห้างได้เลย
แล้วคนขับก็เหยียบเอาเหยียบเอาเหยียบเหยียบ104 105อย่างกับจรวด
ที่เหยียบเยอะเพราะว่ารถมันนิ่งแล้วมันเงียบ คนขับมันก็ไม่รู้ไงว่าเอ้ยถ้ารถปกติถ้าเหยียบเกิน120อะ
แล้วรถมันส่ายใช่ไหมก็จะไม่กล้าเหยียบ ก็อันนี้แหละ ก็สรุปโดยรวมพีอู๊ดแม่งโคตรน่าใช้เลย
จริง
พอเราได้ใช้จริง ๆ นะ วันหนึ่งเต็มๆอ่ะแม่งรู้สึกอยากได้อ่ะ
จริงขาย
ใช่ก็น่าสนใจอยู่นะ ประหยัดมากเลย <laughs> มันติดตรงที่ว่ามันประหยัดนี่แหละ เพราะว่าไอตอนถ้าเป็นน้ำมันปกตินี่คือแบบไม่พออยู่แล้ว ต้องเติมอยู่แล้ว
500อ่ะ
อันนี้คือประหยัดเน้นประหยัดนะครับ ทุกคนก็อยากแนะนำพีอู๊ดใช้งานมาแล้ว เห็นแล้วจริงๆ
ใช่
เดี๋ยวเราขึ้นคลิปให้ดูทั้งหมดเลย โอเค ก็ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกด Subscribe ที่ Channel YouTube ของเราด้วย ชื่อช่องว่า
กูว่าแล้วมึงต้องขับ
นี่ ขับไปการมาแล้วเรียบร้อย พร้อมกับน้ำมันครึ่งถัง วิ่งได้ 360 โลนะครับ ก็ถ้าสนใจคันนี้ยังไงก็ติดต่อได้ที่ไหนฟ้อง เบอร์ฟ้อง
0855133561 นะคะ
อ่า
พี่ไอซ์ค่ะ
0972293857 นะครับ
ว่าถ้าอยากได้คันอื่นๆนะคะ ก็นี่เลย เพจรถมือสองฟรีดาวน์อัมพอตรงนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง กูว่าแล้วมึงต้องขับตรงนี้นะคะ ก็ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ตอนนี้กี่โมงแล้วพี่ไอซ์
เที่ยงคืน 8 นาทีครับ
ไป
ไปปุบปับทัวร์มาก
ไปก็ใครนะคะอยากให้ฟ้องเอารถคันไหนที่ร้านนะคะ ไปทำแบบนี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันเยอะๆ
เออ คอมเมนต์มานะครับ
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
พี่ๆ คนไหนนะคะ ที่อยากดูคลิปรีวิวรถเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ช่อง YouTube กูว่าแล้วมึงต้องขับได้เลยนะคะ มีรถหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครดูถึงตรงนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ ถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถ แอดไลน์ร้านได้เลยค่ะที่ @umhomecar นะคะ หรือถ้าใครอยากเข้ามาดูรถนะคะ สามารถ search ที่ Google Map ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่า umhomecar นะคะ มันจะขึ้นเส้นทางพามาถึงร้านเราเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย